ทิพย์ครับพอดีผมกับเต้เนี่ยได้รับทุนจากมูลนิธิโลกสีเขียวครับในการที่จะทำโครงการชื่อโครงการปั่นเมืองซึ่งรณรงค์ให้คนออกมาปั่นจักรยานโดยที่วิธีการก็คือว่าเราจะเอาจักรยาน1คันไปให้ยืม1สัปดาห์โดยที่มีเงื่อนไขว่าเราจะเอาหมวกซึ่งติดกล้องไปด้วยเนี่ยแล้วก็บันทึกภาพเหตุการณ์ที่ได้ปั่นทั้งหมดอันนี้ก็เลยแบบว่าชวนนะครับเท่าที่ฟังดูอย่างเงี้ยครับทิปสนใจหรือว่ามีความเป็นไปได้ไหมเอ่ย
กำหนดไหมคะว่า ที่จะต้องปั่นไปไหนปั่นทุกวันไหม
คือเราให้อิสระในการที่จะแบบเอาจักรยานของเราไปแล้วตัดสินใจได้ตามความเหมาะสมการใช้งานในชีวิตจริงได้เลยอะครับ
มีอาชีพเป็นช่างภาพค่ะก็ อยู่ในนิตยสาร e-commerce magazine ถ้ามีงานอีเวนต์อะไรอย่างนี้ก็ต้องออกไปถ่ายภาพข้างนอก ส่วนมากก็จะเป็นแถวย่านสยามอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่มีงานก็ จะอยู่เข้าออฟฟิศซึ่งออฟฟิศก็จะอยู่ตรง ซอยรัชดา 19 ปกติคือถ้าเข้าออฟฟิศก็จะเป็นรถเมล์หรือไม่ก็มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ค่ะแต่ถ้าเกิดไปสยามก็ส่วนมากจะเน้นที่MRT กับ BTS เป็นหลัก
อันดับแรกคือผมเป็นโปรแกรมเมอร์นะ ทุกวันนี้ก็คือเดินทางไปที่ตึกอื้อจือเหลียงตรงพระราม 4 ปกติเนี่ยก็คือนั่งรถสองแถวไป ส่วนใหญ่เส้นทางที่ไปก็คือรถติด ถ้าเกิดรถติดมากก็จะประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ถ้าไม่ติดมากเนี่ยประมาณ 15-20 นาทีก็จะถึงละ เข้าใจว่าน่าจะประมาณ 5 โลนะ
ปั่นในกรุงเทพมันก็ยังมีข้อจำกัดของมันหลายๆอย่าง อย่างเช่นแบบถนนไม่ค่อยอำนวยหรือ ถ้าปั่นเงี้ย รถใหญ่อะโหบางคันก็ใจดีอะบางคันก็แทบจะบี้เราไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ผมกลัวอย่างหนึ่งก็คือมอเตอร์ไซค์อาจจะเฉี่ยวชนเราได้ รถยนต์อาจจะเฉี่ยวอาจจะเกี่ยวเราไปได้ พอเกี่ยวปั๊บเราล้มปั๊บเนี่ย อาจจะมีคนอื่นมาทับได้ ทุกวันนี้มันก็ไม่มีที่ปั่นจักรยานอย่างจริงจัง ที่เป็นเลนจักรยาน ต้องตั้งใจที่จะไปปั่นจริงๆ ปั่นเป็นกลุ่มมันถึงจะปลอดภัย ปั่นคนเดียวไม่ ผมว่ามันไม่ work
ช่วงเนี้ยเขาก็รณรงค์กันเยอะ กทมก็เหมือนจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้ ปั่นจักรยานมากขึ้นก็อยากจะลองดูซิว่าแบบถ้าเราจะเอาจักรยานเราไปปั่น ไปถึงสยามไปถึงอะไรอย่างเงี้ยมันจะ work ไหมจะได้ไหมที่จอดมันจะจอดมีที่ให้เราจอดไหม ที่จอดจะเสียค่าจอดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ยาก เมื่อเช้าก็ปั่นบนฟุตบาท
ช่วยไหมครับ
ขอบคุณมากค่ะ แต่ไม่รู้จะให้ช่วยยัง
ให้ผมถือเองก็ได้
ช่วยสองคนละกัน นี่ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ จอดจักรยานได้ปะคะ แล้วต้องเสียค่า
อยากลองก่อนก็คืออยากลองไปปั่นไปออฟฟิศก่อนว่ามันเหมาะกับที่เราจะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันไหม
Starting route to Yuchuliang Building. Head northwest on Chan 27.
เดี๋ยวแวะหาเปเป้ก่อนนะ ไหนๆก็ผ่านละ ไอเปเป้อะ
ความคิดที่ก่อนจะปั่นก็คือหนึ่งก็คืออันตรายรถเยอะเราจะทำยังไงดีทั้งฝุ่นทั้งควันแล้วก็ปัญหารถเราอาจจะชนเราได้ทำไมเราต้องไปเสียเวลาปั่นร้อนด้วย แต่พอเราได้ลองปั่นจริงอ่ะ ก็รู้สึกว่า มันก็ดีนะเราใช้เวลาน้อยกว่าด้วย ปกติเนี่ยเวลามัน อย่างที่บอกนั่งรถประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ปั่นจริงแล้วใช้เวลาแค่ประมาณ20นาที แล้วเส้นทางที่เราคิดว่ามันอันตรายเนี่ยมันก็ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่เพราะเราสามารถเลือกเส้นทางที่เราสามารถวิ่งบนฟุตบาทให้ได้เยอะที่สุด แล้วเวลาข้ามตรงแยกหรืออะไรเนี่ยเราก็ข้ามแบบเป็นคนเหมือนกับเราเดินข้ามถนนจริงๆแล้วหลังจากที่ปั่นเนี่ยก็คิดไว้อยู่แล้วว่าจะซื้อคิดว่าความอันตรายที่เราคาดว่าโอเคเราต้องไปผจญกับมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์หรือว่าอาจจะโดนรถเฉี่ยวรถชนก็แทบจะไม่มีเลย ถ้าเมืองไทยมันสามารถทำเส้นทางจักรยาน หรือว่าทำฟุตบาทให้จักรยานมันปั่นได้เนี่ยผมว่าคิดว่าน่าจะมีคนมาปั่นเพิ่มมากขึ้น ถ้าเกิดเขาได้ลองปั่น
มันก็ได้เจอคนมีน้ำใจมันก็ได้ คนขับรถส่วนตัวก็ค่อนข้าง มีทัศนคติที่ดีต่อคนปั่นจักรยานแล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ก็ หลบบ้างชะลอบ้างให้จักรยานได้ปั่น ที่เจอในกรณีที่แย่ๆก็คือกรณีรถเมล์ในช่วงที่ ปั่นจาก อมรินทร์มาเพชรบุรีอ่ะแผงลอยก็เยอะไอ้ รถที่ขนของมาตั้งร้านก็เยอะก็จอดกันกินเลนไปเลนหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เจอรถเมล์บีบแตรไล่คือเราปั่นนำหน้ารถเมล์แต่รถเมล์ จะเข้าป้าย รถเมล์มาเร็วกว่าจะเข้าป้ายก็บีบแตรเราก็ชะลอรถเมล์ก็เข้าป้ายปุ๊บ พอรถเมล์เข้าป้ายคนขึ้นเยอะเราก็แซงมาเราก็ปั่นเร็วขึ้นรถเมล์ก็ตามหลังมาก็บีบแตรจะให้เราแบบหลบให้ได้เลย คือถ้ามันมีอะไรที่ อำนวยความสะดวกให้คนปั่นจักรยานมากเพิ่มมากขึ้นน่ะคิดว่ามี กลุ่มคนที่อยากจะออกมาปั่นเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่า ใครจะ support ตรงจุดนี้ รอกทมรอรัฐบาลเหรอ แบบ นั่นแหละจุดจุดจุดไว้ <laughs> เอาปัจจัยของตัวเราเองภายในเป็นที่ตั้งแล้วกันว่าเราจะใช้ในจุดประสงค์อะไรส่วนปัจจัยภายนอกอ่ะเราไปหาวิธีแก้ว แบบถ้าตรงจุดไหนข้ามถนนลำบากหน่อยเราอาจจะอ้อมหน่อยทางลงทางลัดอะไรอย่างเงี้ยหรือวิ่งบนฟุตบาทได้อยู่ บางอย่างที่อาจจะทำให้ไม่ปั่นนะคะก็ อาจจะเป็น คน ใช้ถนนร่วมกันเนี่ยแหละ